เรื่องมาเฟียขนมหวานบทที่2ผู้หญิงอวดดีคนนั้นเป็นใคร ชื่ออะไร เข้ามาทำงานที่ผับของฉันตั้งแต่เมื่อไหร่ บ้านอยู่ไหน แล้วกล้าดียังไงถึงได้มาด่าฉันต่อหน้าคนทั้งผับ ตอบ สตายุโวยวายใส่เลและเดวิด หลังจากที่ถูกคนสนิททั้งสองลากตัวกลับคอนโดมิเนียมที่อยู่ไม่ไกลจากผับเฮลบาเทอร์ ก่อนที่เขาจะทำในสิ่งที่ไม่เคยทำและไม่คิดจะทำมาก่อนในชีวิต คือการบีบคอผู้หญิงจนตายคามือ ผู้หญิงคนนั้นชื่อไหมแพร อายุ 23 ปี เป็นเพื่อนกับน้องหนึ่งฤทัยคนสวยของผม เข้ามาทำงานได้2 อาทิตย์แล้ว ส่วนที่อยู่ลูกน้องผมกำลังสืบ พรุ่งนี้เช้าคงได้เรื่อง แต่ไอ้เรื่องที่ว่ากล้าดียังไงถึงด่าพี่ยุต่อหน้าคนทั้งผับ พี่เดย์เขารู้ครับ เลโบยให้เดวิดที่ยืนกอดอกมองดูอาการของสตายุอย่างไม่เข้าใจนัก แค่ผู้หญิงคนเดียว เดวิดยักคิ้วบอก ผู้หญิงคนเดียวเหรอ แกรู้ไหมตั้งแต่เกิดมา 28 ปี นอกจากแม่แล้ว ไม่เคยมีใครด่าฉันแรงขนาดนี้มาก่อน ใบหน้าหวานของไหมแพรลอยวนไปวนมาในหัวของสตายุ ดวงตากลมโต แต่แววตาดูเศร้า เหมือนกำลังแบกโลกไว้ทั้งใบ แต่ทำไมถึงได้ปากร้ายและอวดดีได้ขนาดนี้ และพี่ยุจะทำยังไงกับไหมแพรต่อ เลถามเสียงเรียบ หนึ่งฤทัยเคยเล่าเรื่องไหมแพรให้เขาฟังอยู่บ้าง ชีวิตของเธอดูน่าสงสาร แต่ผู้หญิงสมัยนี้ไว้ใจยาก บางทีสองคนนี้อาจจะเหมือนผู้หญิงทั่วไปก็ได้ สร้างภาพเพื่อเรียกร้องความสนใจจากคนรวย ฉันจะไม่จบเรื่องนี้ง่ายๆ พวกแกคอยดู สตายุกัดกรามด้วยความโกรธ ไม่รู้ว่าจะต้องลงโทษไหมแพรอย่างไรถึงจะหายแค้น ยิ่งคิดวิธีไม่ออกก็ยิ่งแค้น ยิ่งขัดใจ หงุดหงิดงุนง่าน อยากจะขับรถกลับไปที่ผับ แล้วลากตัวเธอมาทำอะไรสักอย่างให้หายแค้น แกยังมีเรื่องใหญ่กว่านี้ให้ทำ เดวิดเตือน เพราะก่อนหน้านี้เขากับสตายุคุยกันไว้ว่าจะลงมือจัดการกับพวกมาเฟียปลายแถวที่ชอบหาเรื่องเดือดร้อนมาให้เสียที ก่อนที่ทางตำรวจจะพากันเข้าใจผิดว่าสตายุเป็นมาเฟียค้ายานรก รู้แล้วน่า แต่ฉันจะยอมให้ผู้หญิงคนนั้นมาเหยียบหน้าฉันฟรีๆไม่ได้ แค้นนี้มันต้องชำระ ไหม ไปนอนต่อเถอะลูก เดี๋ยวแม่ทำเอง หมอนทองหันมาบอกลูกสาว ในขณะที่สองมือกำลังง่วนกับการตอกไข่และแยกไข่แดงไข่ขาวออกจากกันอยู่ นึกแล้วก็เจ็บใจตัวเองไม่น้อย ที่ใจอ่อนให้ลูกสาวไปทำงานพิเศษตอนกลางคืน แม้จะไปกับหนึ่งฤทัย หญิงสาวที่ขยันทำงานเลี้ยงพ่อแม่และน้องอีก3 คน เป็นเด็กดีเหมือนกับไหมแพรก็ตาม แต่ก็ยังอดเป็นห่วงและสงสารไหมแพรไม่ได้อยู่ดี หนูนอนมาหลายชั่วโมงแล้วแค่นี้สบายมากจ้ะแม่ ไหมแพรฝืนยิ้มให้ ไม่อยากจะนับเลยว่าเมื่อคืนนี้นอนได้ถึงชั่วโมงหรือเปล่า หนึ่งฤทัยขับมอเตอร์ไซค์มาส่งเธอที่บ้านตอนตี 2ก็จริงแต่กว่าจะได้นอนก็เกือบตี 3พอนอนไปไม่ถึงชั่วโมงก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะใบหน้าของนายสตายุไฮโซเฮงซวยคนนั้นตามมาหลอกหลอนถึงในฝันหลังจากนั้นจินตนาการมากมายก็ปรากฏขึ้นในสมองของไหมแพรทั้งโกรธแค้นทั้งหวาดกลัวในคำขู่ของเขา แต่ในเมื่อเขาไล่เธอออกแล้วจากนี้ไปก็คงไม่ได้เจอกันอีก แม่หมอนทองก็คงจะดีใจไม่น้อยถ้ารู้ว่าไหมแพรจะไม่ไปทำงานกลางคืนแล้ว งั้นเช้านี้เดี๋ยวแม่ขายขนมเองส่วนหนูก็ทำไว้ขายตอนเย็นเอาที่ไหวนะลูกเดี๋ยวสายๆแม่กลับมาทำต่อ หมอนทองบอกยิ้มยิ้ม ไม่อยากให้ลูกโหมทำงานหนักอยากให้ลูกสาวน่ารักสดใสสมวัยเหมือนลูกสาวบ้านอื่นเขาบ้าง ก็ได้จ้ะแต่แม่ห้ามเข็นรถไปขายไกลๆนะขนมของแม่อร่อยที่สุดเดี๋ยวลูกค้าก็มาหาเองแหละเชื่อไหมสิไหมแพรเข้าไปกอดแม่อย่างแสนรักเธอตั้งใจไว้ว่าถ้าใช้หนี้พวกไอ้สิงห์เหนือหมดเมื่อไหร่จะไม่ยอมให้แม่ทำงานอะไรเลยแต่หนี้ตั้ง500,000 บาทไม่รู้ว่าจะหมดวันไหน ดูแลตัวเองดีๆล่ะระวังพวกไอ้สิงห์เหนือด้วยถ้ามันมาก็ให้เงินมันไปกลางวันแสกๆมันไม่กล้าทำอะไรหรอก ขอแค่หนูอย่าไปยั่วโมโหมันก็พอ หมอนทองรู้ดีว่าลูกสาวเกลียดพวกนักเลงอันธพาลแค่ไหนเจอพวกมันทีไรไหมแพรต้องมีเรื่องกับพวกมันทุกที ไม่ใช่แค่เจ้าหนี้อย่างพวกนายเสียงเหนือเท่านั้นแต่ยังมีเจ้ากรรมนายเวรอีกหลายแก๊งที่แวะเวียนกันมาก่อแก่ไหมแพรเพราะผู้หญิงคนนี้ไม่เหมือนผู้หญิงคนอื่นที่บ้างก็กลัวหงอยอมให้รังแกง่ายๆบ้างก็พุ่งเข้าใส่อยากเป็นเมียมาเฟียใจจะขาดแต่ไหมแพรไม่ใช่ พวกมาเฟียกระจอกถึงคอยจ้องจะเอาชนะโชคดีที่เพื่อนบ้านคอยช่วยเหลือจึงรอดมาได้ แต่หมอนทองก็ไม่รู้ว่าลูกสาวคนนี้จะรอดไปได้อีกสักกี่น้ำ จ้ะแม่หนูจะพยายามบ้านหนึ่งมันอยู่ใกล้ๆน้องชาย3คนของมันก็ลูกน้องหนูทั้งนั้น จ้าแม่คนเก่งแม่ไปขายของก่อนดีกว่าขายดีๆนะจ๊ะแม่ หลังจากที่ลูกสมุนของเลสืบได้ว่าบ้านของไหมแพรอยู่ที่ไหนสตายุก็ไม่รอช้ารีบออกตามล่าตัวทันทีแต่พอเลพาเข้าไปยังพื้นที่เป้าหมายสตายุก็นึกประหลาดใจเพราะย่านนี้เป็นย่านชุมชนแออัดไม่ใช่แค่คนจนหาเช้ากินค่ำเท่านั้นแต่พวกนักเลงอันธพาลก็มาแออัดกันอยู่ด้วยเหมือนกัน เลพาสตายุเดินลึกเข้าไปในถนนแคบๆ สองข้างทางเต็มไปด้วยบ้านหลังน้อยใหญ่ สลับกับกองขยะและต้นไม้ต้นหญ้า สตายุมองสภาพบ้านแต่ละหลังแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่น่าจะใช้คำว่าบ้านได้เลย มันทั้งไม่แข็งแรง ไม่อบอุ่น ไม่ปลอดภัย ไม่สวยงาม และไม่เป็นส่วนตัวอย่างมาก ก็เหมาะแล้วที่พวกนักเลงกระจอกจะแอบมาซ่อนตัวแบ่งก้ามเก็บค่าคุ้มครองจากชาวบ้านตาดำๆที่นี่ ว่าแต่ว่าผู้หญิงที่ชื่อไหมแพรนั่นนึกยังไงถึงได้มาอยู่ที่แบบนี้ แต่ก็ไม่น่าแปลกเท่าไหร่ พอดูท่าจะนักเลงไม่น้อยเหมือนกัน เล เดวิดมันหายหัวไปไหน สตายุถามในขณะที่สายตานั้นก็สอดส่องไปตามบ้านไม้เก่าๆที่เบียดเสียดกันอยู่สองข้างทาง มือข้างขวาของเขาล้วงอยู่ในกระเป๋ากางเกง และกำมีดพกไว้ตลอดเวลา พอดูท่าทางพวกนักเลงที่เดินผ่านไปมาจะเพ่งเล็งเขาอยู่ไม่น้อย นี่ขนาดว่าเขาใส่เสื้อยืดสีขาว สวมกางเกงยีนรองเท้าแตะธรรมดา ก็ยังเป็นที่สนใจของคนอื่น ถ้าเขาใส่สูทสวมแว่นตาดำและพาเดวิดมาด้วย ก็คงจะเป็นเรื่องแน่ ยังดีที่เลช่วยลดรูปลักษณ์มาเฟียของเขาไปได้เยอะ พี่เดมันบอกว่าพอพี่ยุเบื่อก็คงเลิกสนใจไหมแพรไปเอง เลบอกในขณะที่กำลังแจกยิ้มให้กับสาวๆข้างทาง แต่พอเขาบังเอิญแจกยิ้มไปถึงชายหนุ่มหน้าเข้มคนหนึ่งเข้า เขาก็รีบหุบยิ้มทันที มากับแกสองคน ฉันจะรอดกลับไปไหมวะ สตายุกลัวหัวเราะ แค่มองปราดเดียวก็รู้แล้วว่าพวกนักเลงที่เดินผ่านไปพวกนั้นมันกระจอกแค่ไหน มากับผมน่ะปลอดภัย ผมสู้คนซะที่ไหน ถ้าเป็นพี่เดย์แล้วก็ ไอ้หน้าเหี้ยมคนเมื่อกี้ได้ฟันร่วงหมดปากแน่ ดูมันทำเป็นเบ่งอวดหญิง อ้าวพี่ยุ หยุดเดินทำไมยังไม่ถึงเสียหน่อย สตายุทำทีเป็นก้มหาของที่พื้น เลเลยก้มลงมาช่วยหาด้วย ทั้งๆที่ไม่รู้ว่าสตายุกำลังหาอะไร หาอะไรอ่ะพี่ยุ แกอย่าเพิ่งหันไปนะเล ไอ้ล่ำสองคนที่กำลังซ่อมมอเตอร์ไซค์อยู่มันพูดถึงเฮลเลอร์ สตายุกระซิบ เลจึงแกล้งบ่นอุบอิบว่าทำเหรียญหล่นหาย และทำทีเป็นหันหลังไปหาพร้อมกับชำเลืองมองไอ้ล่ำสองคนนั้น พี่ยุจัดมันเลยไหมพี่ ลากมันไปที่ลัง แล้วง้างปากพวกมันว่าเฮลเลอร์ที่มันพูดถึงใช่พี่ยุหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่มันหมายถึงใคร เลพูดจริงจัง แต่สตายุไม่เห็นด้วย ใจเย็นก่อน ค่อยๆสืบไป เผื่อพวกมันมีของขึ้นมาจะได้เตรียมรับมือ ของอะไรอะพี่ เลทำหน้าซื่อ สตายุถึงกับส่ายหน้าให้กับความเซ่อซ่าของลูกน้องคนนี้ ไอ้เวรเอ้ย ก็เผื่อพวกมันไม่ธรรมดา แก๊งใหญ่โตมโหฬาร โทรตามไอ้เดมาตอนนี้ยังทันไหมเนี่ย หลังจากที่เดินวนไปมาหลายรอบเพื่อดูทางหนีทีไล่เผื่อฉุกเฉิน สตายุกับเลก็เดินมาถึงจุดหมายปลายทาง ทีแรกสตายุก็เกือบลืมไปแล้วว่าจะมาล้างแค้นไหมแพร เพราะมัวสนใจอยู่กับพวกนักเลงมากหน้าหลายตาที่เดินส่งสายตายั่วแข้งขาคู่อริต่างแก๊ง แต่ก็ไม่เห็นมีพวกไหนลงมือกันจริงๆสักพวก สตายุมองสอดส่องเข้าไปในบ้านไม้หลังเล็กที่ถูกล้อมรอบด้วยรั้วลวดหนามเตี้ยๆ บ้านหลังนี้ไม่แตกต่างจากบ้านหลังอื่นมากนัก แต่ดูแล้วสะอาดสะอ้าน และมีกลิ่นไอของความอบอุ่นเจืออยู่ ไม่เหมือนบ้านหลังอื่นที่ดูสกปรกและแออัดสมกับชื่อชุมชน ที่ฝาบ้านยังมีเครื่องครัวหลายชนิดแขวนห้อยอยู่ ตรงพื้นที่ว่างแคบๆหน้าบ้าน มีแผงไข่จำนวนมาก วางซ้อนกันเป็นแถว และที่เตียงเล็กๆหน้าบ้าน ก็มีกระต่ายขูดมะพร้าว กะละมังสีขาว และกะลามะพร้าววางอยู่ ราวกับว่าใครสักคนกำลังขูดมะพร้าวค้างไว้ กลิ่นหอมของขนมอะไรสักอย่างลอยมาแตะจมูกจนสตายุนึกอยากกินขนมหวานขึ้นมาจับใจ ในขณะที่มาเฟียหนุ่มกำลังจะละสายตาจากภาพเหล่านั้น ไหมแพรก็เดินออกจากประตูบ้านและมานั่งขูดมะพร้าวต่ออย่างตั้งใจ เธอสวมเสื้อยืดสีหม่นกับกางเกงขาสั้นประมาณหัวเข่า ผมยาวสลวยถูกเกล้าไว้ไม่ให้รกรุงรัง เผยให้เห็นใบหน้าหวานและสายตามุ่งมั่นจริงจัง แม้ว่าเธอจะไม่ได้แต่งหน้าทำผมใส่ชุดหรูหราอะไร แต่น่าแปลกที่สตายุกลับมองภาพนั้นอย่างลืมตัว นั่นใคร ฉันถามว่าใคร ไหมแพรไม่ถามเปล่า แต่กลับเขวี้ยงกะลามะพร้าวมาทักทายด้วย สตายุสายตาไวอยู่แล้ว จึงหลบทัน แต่เลนั้นโดนไปเต็มๆ โอ้ยน้องไหมจะเขวี้ยงมาทำไมเนี่ย เลโวยวายลั่น ไหมแพรจึงรีบลุกขึ้น หยิบมีดอิโต้ที่แขวนอยู่บนฝาบ้านมาถือไว้ในมือ และเดินจ้ำอ้าวไปที่รั้ว พอเห็นว่าเป็นเล ไหมแพรก็ลดมีดในมือลง เพราะจำได้ว่าเป็นเพื่อนของหนึ่งฤทัย เธอเคยเจอเขาที่เฮลบราเธอร์ครั้งสองครั้ง แต่มันก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้เธอไว้ใจเขาได้ ไหมแพรจึงไม่เดินเข้าไปใกล้เขามากนัก พี่เลมาหาหนึ่งเหรอ อ้อ พี่มา แต่ยังไม่ทันที่เลจะตอบ ไหมแพรก็หันไปเห็นสตายุ แม้ว่าเขาจะอยู่ในชุดบ้านๆธรรมดา แต่เธอก็จำตาคมๆ คิ้วเข้มๆ และหุ่นล่ำๆของเขาได้ดี ไหมแพรถึงกับหยุดกึก ก้าวขาไม่ออก ไม่รู้ว่าตกใจอะไร ถามว่ากลัวหรือเปล่า เธอยอมรับว่ากลัว แต่ถามว่ามากไหม ไหมแพรขอตอบเลยว่า ไม่ กล้าดียังไงมาทำร้ายคนของฉันไหมแพร สตายุบอกพร้อมกับผลักประตูรั้วไม้ผุๆของไหมแพรจนกลอนหลุดกระเด็นออกมา ไหมแพรสะดุ้ง ความกลัวเริ่มค่อยๆก่อตัวขึ้นมาช้าๆ แต่แล้วมันก็หายวูบไปเมื่อความคิดหนึ่งของไหมแพรผุดขึ้นมา แกอีแค่ลูกคนรวยเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ จะมีปัญญาทำอะไรเธอได้ ที่มาวันนี้ก็เพราะยังเคืองที่ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเธอทำให้เขาเสียหน้าต่อคนนับสิบละสิ มาทำไม อยากกินขนมหวานก็ไปแบมือขอเงินแม่สิ ไม่ใช่มาใช้กำลังหาเรื่องคนอื่นแบบนี้ ว่างนักหรือไง ไหมแพรยืนกอดอกท้าทาย แล้วคิดในใจว่าก็ลองเข้ามาสิ จะเรียกลุงป้าข้างบ้านมายำให้เละเลย ให้รู้บ้างว่าที่นี่ถิ่นใคร ประโยคนี้อีกแล้ว ทั้งที่มันไม่เป็นความจริง แต่สตายุก็ไม่ชอบให้ใครมาดูถูก หาว่าเขาเกาะพ่อแม่กิน กิจการของเขาได้เงินลงทุนมาจากพ่อแม่ แต่เขาก็ใช้คืนไปหมดทุกบาททุกสตางค์ และที่สำคัญคือ เขาเป็นถึงมาเฟียดาวรุ่งพุ่งแรง ไม่ใช่ไฮโซลูกแหง่อย่างที่ไหมแพรพยายามยัดเยียดให้เป็น สตายุก้าวเข้าไปประชิดตัวไหมแพร คว้ามีดออกจากมือบางโยนทิ้งไปบนพื้น ก่อนจะยกมือขึ้นมาบีบคางเรียวเล็กของไหมแพรไว้ ทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วจนไหมแพรตั้งตัวไม่ทัน เธอเป็นใคร รู้จักฉันดีแค่ไหน รู้ได้ยังไงว่าฉันแบมือขอเงินพ่อแม่กิน สตายุเริ่มจะควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ เลจึงรีบสะกิดให้ลูกพี่ใจเย็น พิยุ พิยุ เบาๆหน่อย เดี๋ยวก็ตายคามือหรอก แต่เลคิดผิดไปถนัด เพราะทันทีที่สตายุใจอ่อนยอมปล่อยมือจากคางของไหมแพร หญิงสาวก็หันไปคว้ากะละมังน้ำกะทิ แล้วสาดใส่สตายุกับเลทันที พวกนายออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ ฉันไม่มีเวลาทำเรื่องไร้สาระกับพวกนาย ฉันต้องทำมาหากิน ไหมแพรชักจะโมโหแล้ว สตายุเหลือบไปเห็นซึ้งนึ่งขนม และถาดขนมหวานหลายถาดวางอยู่ในบ้านของไหมแพร เขาผลักร่างบางให้พ้นทาง แล้วก็ตรงไปหยิบถาดขนมเหล่านั้น ก่อนจะเขวี้ยงมันลงกับพื้นด้วยความสะใจ เลจ่ายค่าขนมไป ทีนี้เธอคงมีเวลามาทะเลาะกับฉันแล้วสินะ ไหมแพรยืนอ้าปากค้าง นึกไม่ถึงว่าเขาจะร้ายกาจขนาดนี้ คนอย่างสตายุใช้กำลังใช้คำด่าคงไม่ได้ผล คนอย่างเขารักศักดิ์ศรียิ่งกว่าอะไรทั้งนั้น เขาคงจะเป็นพวกฆ่าได้หยามไม่ได้ คิดสิไหมแพรจะทำยังไงกับนายสตายุคนนี้ดี ถ้าปล่อยไว้ความวุ่นวายต้องมาเยือนเธอไม่หยุดแน่ คิดสิคิด คนอย่างนายทำได้แค่รังแกผู้หญิง แน่จริงก็มาสู้กับฉันตัวต่อตัวสิ กล้าหรือเปล่าล่ะ หรือจะให้พี่เลสู้แทนก็ได้ ไหมแพรเดาว่าเลคงจะเป็นลูกน้องเขา เพราะเห็นคอยยืนเก้ๆกังๆอยู่ข้างหลังสตายุตลอดเวลา นายสตายุคงไม่ยอมเสียหน้าต่อหน้าลูกน้องตัวเองแน่ คนอย่างฉันไม่เคยแอบหลังลูกน้อง ดี งั้นฉันขอเดิมพันกับนาย ถ้าใครชนะจะต้องทำทุกอย่างตามที่อีกฝ่ายต้องการ กล้าหรือเปล่า นายสตายุ กล้าหรือเปล่า ไหมแพรเรียกชื่อเขาเต็มยศ และเน้นที่คำว่ากล้าเพื่อยั่วเขาเต็มที่ แล้วเธอจะต้องเสียใจที่บังอาจมาเดิมพันกับคนอย่างฉัน ไหมแพร